สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำหนังสือที่ ผมเพิ่งเดินไปเจอหนังสือนี้ที่ร้านหนังสือเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ได้เจตนาที่จะไปซื้อหรือหาหนังสือใดๆ ก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อที่ดึงดูดใจมากเลยนะครับ เป็นหนังสือที่ชื่อว่าคิดแบบยิว ทำแบบญี่ปุ่น หนังสือนี้นะครับในแง่มุมของความรู้เราก็เห็นว่าคนยิวนั้นก็เป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรมีวิธีคิดที่กว้างไกลมีการมุ่งไปสู่อนาคตในด้านการสร้างเนื้อสร้างตัวทางเศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันนะครับคนญี่ปุ่นก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสำเร็จในการที่จะสร้างประเทศให้ศิวิไลผ่านการเติบโตทางเศรษฐกิจหลังจากพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่2ทั้งคนยิวและคนญี่ปุ่นนะครับก็เป็นตัวอย่างของโลกใบนี้ว่าเราสามารถที่จะสร้างโลกใบใหม่หรือว่าการมุ่งไปสู่ความสำเร็จของชีวิตทั้งของประเทศและของตัวบุคคลได้ผมก็เลยซื้อหนังสือเล่มนี้กลับมาที่บ้านนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างที่มีอยู่อ่านจบภายในเพียง 2-3 วันเท่านั้นนะครับหนังสือเล่มนี้ก็ราคาที่ 230 บาทนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหนังสือระดับราคาที่ปานกลางแต่เมื่อเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้สิ่งหนึ่งก็จะพบว่ามันน่าจูงใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าที่เขาบอกว่าคิดแบบคนยิวทำแบบญี่ปุ่นผู้เขียนคือฮอนดะเคนฮอนดะเคนนี้เป็นคนญี่ปุ่นเขาเริ่มต้นเล่าว่าเมื่อตอนที่ตนเองอายุ 20 ปีได้มีโอกาสไปทำกิจกรรมอาสาในประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นผู้ที่บรรยายเกี่ยวกับสันติภาพการสร้างสันติภาพต่างๆและในที่สุดก็ไปเจอ ชายชราคนหนึ่งนะครับที่ชื่อเกลเลอร์เกลเลอร์ก็ไปนั่งฟังแล้วก็ได้ชักชวนว่าถ้างั้นให้เคนเนี่ยไปเยี่ยมเขาที่บ้านนะครับซึ่งตอนแรกเคนก็ไม่นึกไม่ฝันว่า เกลเลอร์นี้จะเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่มีธุรกิจเยอะแยะมากมายนะครับ เกลเลอร์ได้เล่าเรื่องของตนเองว่าตนคือคนยิวที่เกิดในออสเตรียนะครับในยุโรปและเมื่อนาซีฮิตเลอร์ได้แผ่ขยายและก็ปราบปรามคนยิวเกลเลอร์ก็ได้เดินทางหนีออกจากออสเตรียนะครับเดินทางแล้วก็ ผ่านทางไซบีเรียเข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ต่อมาอย่างสหรัฐอเมริกาเกลเลอร์ก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นพ่อค้าเป็นนักการขายในอเมริกาจนกระทั่ง ขยายธุรกิจของตนเองจนประสบความสำเร็จ เคนนะครับ ฮอนดะเคนก็มีความใฝ่ฝันที่จะเป็นเศรษฐีนะครับต้องการ ที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นผู้ที่เป็นมหาเศรษฐีมีความมั่งคั่ง ซึ่งในการสนทนานี้หนังสือเล่มนี้เขียนในแบบการสนทนาตอบถามนะครับฮอนดะเคนถาม เกลเลอร์ตอบในขณะเดียวกันเกลเลอร์ก็ทดสอบฮอนดะเคนนะครับใน ความอดทนในวิธีคิดในการมีเป้าหมายของชีวิตนะครับซึ่งการสนทนาต่างๆเหล่านี้บทแรกเลยนะครับเมื่อผมเปิดอ่านหนังสือตอนที่ยืนซื้อบทแรกเนี่ยที่ เขาบอกว่า ถ้าอยากต้องการเป็นเศรษฐีจงลืมเรื่องเงินไปซะ มันเป็นไปได้ยังไงครับที่จะทำให้การเป็นเศรษฐีแล้วลืมเรื่องเงินซึ่งตรงนี้บทแรกก็ทำก่อให้เกิดความประทับใจแล้วก็ซื้อหนังสือนี้กลับมาและเมื่อเราอ่านไป หลักนะครับเป้าหมายท้ายสุดของหนังสือเล่มนี้ก็คือทำอย่างไรที่จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับถ้าความสำเร็จคือความมั่งคั่งคือการเป็นเศรษฐี แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องตามมาก็คือการมีความสุขในชีวิตและการที่ยังสามารถรักษาตัวตนอัตลักษณ์ของตัวตนไว้ได้การเป็นเศรษฐีไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำแต่คุณจะสามารถที่จะทำให้เงินนั้น ไหลมาเทมาผ่านกระบวนการที่คุณมีทีมงานและมีผู้ที่อยู่รายรอบคุณไม่ใช่คุณขึ้นไปอยู่แค่คนเดียวดังนั้นผมอยากให้ เยาวชนของเราไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาของผมหรือว่าผู้ที่สนใจต่างๆนะครับจงตั้งความใฝ่ฝันถึงความมั่งคั่งการสร้างความมั่งคั่งการเป็นเศรษฐีให้กับตนเองคือการสร้างชาติของเรานะครับหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ สำนักพิมพ์วีเลิร์นจัดพิมพ์นะครับผมขอขอบคุณสำนักพิมพ์วีเลิร์นที่นำสิ่งดีๆมาสู่สังคมไทยครับ